คำเตือน เนื้อหาในวิดีโอนี้อาจจะมีการ spoil ของอนิเมะ มังงะ และนิยาย ถ้าใครไม่ต้องการโดน spoil รบกวนปิดคลิปไปก่อนได้เลยครับ ปราสาทลอยฟ้าไอแคสใหญ่ขนาดไหน จะเล่าให้ฟังครับ ปราสาทลอยฟ้าขนาดยักษ์ที่สร้างด้วยหินและโลหะ ซึ่งลอยอยู่กลางท้องฟ้า พื้นที่อันไร้ขีดจำกัด นั่นคือโลกทั้งหมดของโลกใบนี้ มีช่างพี่เล่นอยู่กลุ่มหนึ่งครับ ใช้เวลากว่า 1 เดือนในการวัดขนาด ซึ่งปรากฏว่าเส้นผ่าศูนย์กลางของชั้นที่เป็นฐานที่มั่นของปราสาทลอยฟ้าไอแคสเนี่ยพอๆกับทางเข้าไปในเขตของเซตังอายะ หนึ่งใน 23 เมืองเขตปกครองพิเศษของกรุงโตเกียว ที่จัดว่ามีประชากรหนาแน่นมากที่สุด และยังเป็นพื้นที่ที่มากที่สุดเป็นอันดับ 2 ของกรุงโตเกียว แต่เรื่องนั้นไม่ใช่เรื่องสำคัญหรอกครับ ประเด็นก็คือพื้นที่ตรงนี้ครับ มันยังมีพื้นที่ทับซ้อนมากกว่า 100 ชั้น ความกว้างใหญ่ ที่ไม่สามารถจินตนาการได้ ส่วนในเรื่องของปริมาณของข้อมูลเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าไม่สามารถประเมินได้ ภายในเมืองปราสาทลอยฟ้าไอแคกแห่งนี้นะครับ ก็จะมีเมืองใหญ่เมืองน้อยหมู่บ้าน อีกมากมาย แม้กระทั่งป่า ทุ่งหญ้า ทะเลสาบ และบันไดที่เชื่อมโยงระหว่างชั้นบนและชั้นล่าง ซึ่งมีอยู่แค่ที่เดียวในแต่ละชั้น ซึ่งทั้งหมดนั้นก็ล้วนเป็นดินแดนที่เป็นเขาวงกตที่อันตราย ซึ่งมี monster เนี่ยเพ่นพ่านอยู่เต็มไปหมด การจะค้นหามันให้พบและฝ่าฟันไปให้ถึงตรงนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ยากมากๆ ถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งนะครับเป็น player ที่สามารถฝ่าฟันไปถึงตรงนั้นได้เนี่ยสักครั้งเดียวก็จะเกิด warp gate ซึ่งมันจะเชื่อมโยงกันระหว่างชั้นบนและชั้นล่างทำให้ทุกคนนะครับสามารถใช้ warp เนี่ยไปได้อย่างอิสระ ดังนั้นปราสาทลอยฟ้าขนาดยักษ์ก็ถูกบุกมาอย่างเรื่อยๆครับ เป็นเวลานานกว่า 2 ปีละ แต่ตอนนี้ชั้นบนสูงสุดนะครับที่สามารถฝ่าไปได้เนี่ยก็อยู่ที่ชั้นที่ 74 ซึ่งปราสาทลอยฟ้าแห่งนี้ก็มีชื่อว่าไอแคกโลกที่ต่อสู้กันด้วยดาบ และในการต่อสู้ครั้งนี้ครับก็เกินกินผู้คนไปมากกว่า 6,000 คนเข้าไปละ แล้วปราสาทลอยฟ้าแห่งนี้ก็มีหนึ่งชื่อครับ นั่นก็คือ SAO หรือ Sword Art Online นั่นเอง การตายในโลกแห่งนี้นะครับ มันเกิดขึ้นได้เพียงพริบตาเดียวง่ายๆเลย ถ้าคุณประมาทและ HP ของคุณเหลือศูนย์เนี่ย มันก็เป็นอะไรที่เป็นจุดจบแล้วนั่นเอง ถ้าต้องการที่จะมีชีวิตรอดนะครับ ก็ไม่ต้องออกจากเขตปลอดภัยก็ได้ รอให้ใครสักคนหนึ่งซึ่งเป็น player เนี่ยไปเคลียร์เกม ก็จะเป็นวิธีการเคลียร์เกมที่ฉลาดที่สุด แล้วก็มีชีวิตรอด คำถามก็คือจะมีใครบ้าออกจากเขตปลอดภัยแล้วไปเคลียร์เกมบ้าง คำตอบครับมันก็มีครับ ในปราสาทลอยฟ้าแห่งนี้ครับก็จะมี beta tester นะครับกลุ่มหนึ่งและหลายคนอาจจะสงสัยครับว่า beta tester นั้นคืออะไร ก็คือกลุ่มผู้เล่นกลุ่มแรกครับที่เคยเข้ามาทดลองในเรื่องของ Beta Tester ซึ่งมีจำนวนทั้งหมด 1,000 คน ซึ่งแน่นอนครับว่าถูกคัดเลือกมาจากผู้เล่นกว่า 100,000 คน แล้วใน Beta Tester นั้นนะครับก็ให้เวลาแค่ 2 เดือนเท่านั้นในการเคลียร์เกม แล้วคิริโตะของเรานะครับก็เป็นหนึ่งใน player กลุ่มเหล่านั้น หลังจากภัยพิบัติครั้งนี้ได้เกิดขึ้น เกม SAO ได้เปิดอย่างเป็นทางการ โดยมีการให้ผู้เล่นมากกว่า 10,000 คนได้เข้ามาเล่น นั่นก็รวมถึง Beta Tester อีก 1,000 คนด้วย เราจะเห็นครับว่าในเรื่องครับ Beta Tester นะครับจะเป็นผู้เล่นที่มีความสามารถที่จะเคลียร์เกมในของ ไอแคแห่งนี้ แน่นอนครับว่าข้อมูลบางอย่างครับอาจจะยังเหมือนเดิม หรือบางอย่างอาจจะยังไม่เหมือนเดิม กลุ่ม Beta Tester ครับจึงถูกมองได้ 2 แบบครับในมุมมองของคนที่ดี และคนที่ไม่ดี ในที่ไม่ดีนี้คืออะไรก็คือคนที่เก็บข้อมูลไว้ที่ตัวเองเพียงคนเดียว และไม่เปิดเผยหรือไม่แบ่งปันข้อมูล แต่ก็ยังมี Beta Tester อีกกลุ่มหนึ่งครับที่จะพยายามแบ่งปันข้อมูล สรุปแล้วการจะเอาชีวิตรอดในปราสาทลอยฟ้าไอแคแห่งนี้ก็มีอยู่หลายวิธีด้วยกัน แน่นอนครับไม่ว่าจะเลือกหลบอยู่ในพื้นที่เขตปลอดภัยก็ดี หรือว่าจะเป็นในกลุ่มคนเคลียร์เกมก็ดี แล้วนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดครับของปราสาทลอยฟ้าไอแคที่ผมได้รวบรวมมานำเสนอวันนี้ ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe ผมด้วย เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ